นางรำไทยจอมใจกษัตริย์เขมร ฝรั่งเศสไล่ออกนอกประเทศ เมื่อมีข่าว จะขึ้นเป็นราชินี นางรำไทยจอมใจกษัตริย์เขมรหรือนางฟ้ารัตนโกสินทร์และซินเดอเรลล่าสยาม เป็นสมญานามของนางรำไทยคนหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 7 นะครับ ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังมาก ในสมัยนั้นนะครับ โด่งดังไปหลายประเทศทั้งในเอเชียยุโรปจนถึงอเมริกานะครับ ว่ากำลังจะขึ้นเป็นราชินีของกัมพูชา ราชสำนักเขมรก็ไม่ได้ปฏิเสธข่าวนี้ แต่น่าแปลกใจที่ฝรั่งเศสผู้ปกครองเขมรกลับเต้นแรงเต้นกา นอกจากจะบีบให้หนังสือพิมพ์ไทยงดเสนอข่าวนี้แล้ว ยังไล่นางรำผู้เป็นต้นข่าวออกจากกัมพูชาด้วยนะครับ นางรำผู้นี้เป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ แพน เรืองนนท์ เกิดที่บ้านหลานหลวง ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ เป็นบุตรีของนายปูนเรืองนนท์และนางแป้นเรืองนนท์ ครอบครัวที่สืบทอดการแสดงละครชาตรีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ เธอจึงซึมซับการแสดงละครชาตรีมาตั้งแต่เด็ก เมื่อโตเป็นสาวสวยได้รับบทนางเอกของคณะนะครับ เรื่องราวอันโด่งดังของเธอปรากฏขึ้นเมื่อนายแอนดรูเอ ฟรีแมน นักหนังสือพิมพ์ชาวอเมริกัน ที่เข้ามารับหน้าที่เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ บางกอกเดลิเมล์นะครับ ที่นายฟรีแมนอ้างว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นเจ้าของ เป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้ในบางกอกเดลิเมล์ แล้วยังเอาไปตีพิมพ์เผยแผ่ในอเมริกาด้วย ในหนังสือชื่อ Brown Women and White นายฟรีแมนเขียนไว้ว่า เขารู้เบาะแสเรื่องนางสาวแพนครั้งแรก เพราะนักข่าวคนไทยของบางกอกเดลิเมล์ที่ชื่อประสุทธิ์ บังเอิญได้ยินผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ลงรถไฟที่สถานีหัวลำโพง และซุบซิบกันถึงเรื่องที่แม่ของนางสาวแพน เล่าให้ฟังขณะเดินทางจาก อรัญญประเทศมาด้วยกัน ว่าลูกสาวของเธอกำลังจะได้รับ แต่งตั้งให้เป็นราชินีกัมพูชา ด้วยสัญชาตญาณของนักข่าวประสุทธิ์จึงรีบตามไปจนพบแม่ของนางสาวแพน ดูเหมือนจะเป็นชาวนามากกว่าจะเป็นนางละคร ประสุทธิ์บรรยายถึงลักษณะการแต่งกายของแม่ว่าที่ราชินีกัมพูชา เธอสวมสร้อยเงิน มีเหรียญทองสลักรูปพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาห้อยอยู่ เมื่อถามว่าทำไมเธอจึงคิดว่าลูกสาวจะได้เป็นราชินีกัมพูชา เธอก็บอกว่า เพราะพระมหากษัตริย์กัมพูชา มีบัญชาให้อารักษ์หลวงบันทึกตำแหน่งของลูกสาวเธอว่าเป็นเจ้าจอม และพระราชทานนามใหม่ให้นางสาวแพนว่า ศรีสุวัฒน์อำไพพงศ์ ประสุทธิ์จึงรายงานข่าวนี้ให้บก.โดยด่วน นายฟรีแมนได้นำเสนอเป็นข่าวเด่นทันทีและพาดหัวข่าวว่า นางรำสยามอาจได้เป็นราชินีกัมพูชา รายงานข่าวนี้ทำให้นางสาวแพนเรืองนนท์โด่งดังถูกกล่าวขานกันกระหึ่มเมือง ในการให้สัมภาษณ์แม่ของนางสาวแพนเล่าว่าเธอและลูกตะเวนแสดงละครอยู่ที่พระสบอง แต่ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดี มีคนดูละครน้อย จึงคิดจะปิดวิกกลับกรุงเทพมหานคร แต่ในเย็นวันหนึ่งขณะเปิดการแสดงอยู่ ผู้ดูแลคณะได้เข้ามากระซิบว่า สมเด็จพระศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์ กษัตริย์เขมรประทับอยู่ในกลุ่มผู้ชม และในคืนต่อมาก็เสด็จมาชมอีก เธอเห็นพระองค์ทรงปรบพาดเสียงดังเมื่อลูกสาวของเธอปรากฏตัว รุ่งขึ้นอีกวันคณะละครเร่ถูกเรียกตัวให้ไปแสดงเบื้องพระพักตร์ในพระบรมมหาราชวังที่กรุงพนมเปญและมีรับสั่งให้นางสาวเพนเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ในวันรุ่งขึ้น เมื่อฉันไปถึงพระองค์ทรงทักทายอย่างเป็นกันเอง และตรัสชมว่าลูกสาวของฉันสวย พระองค์ทรงตรัสขอเพนจากฉัน ซึ่งฉันยินยอมพร้อมใจอยู่แล้ว พระองค์ทรงตรัสถามอีกว่า พ่อของเพนจะยินดีเหมือนฉันหรือไม่ ฉันกราบทูลว่าเขาต้องยินดีเหมือนกัน แต่พระองค์ไม่ยึดคำของฉัน ทรงรับสั่งให้ฉันโทรเลขเรียกสามีให้เดินทางไปกรุงพนมเปญพ่อของนางสาวแพนแสดงเป็นตัวตลกประจำคณะอยู่ที่กรุงเทพมหานครได้รีบเดินทางไปกรุงพนมเปญและยินยอมยกลูกสาวให้กษัตริย์กัมพูชา พระองค์จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงให้เป็นการตอบแทน ส่วนนางสาวแพนไม่ได้ยินดียินร้ายในเรื่องนี้ แม่ต้องกำชับว่า อย่าโง่ รู้ไหมว่านี่เป็นหนึ่งในล้านหนึ่งในร้อยล้านที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของนางละครทั้งหลาย จากนั้นก็จัดแจงแต่งตัวนางสาวแพน ด้วยผ้าซิ่นและเสื้องดงามที่สุดเท่าที่มี พาเข้าไปถวายตัว หลังจากถวายตัวได้ 3-4 วัน สมเด็จพระศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์ทรงประกาศว่า ทรงสถาปนานางละครชาวสยามผู้นี้เป็นเจ้าจอม และทรงดำริว่า หลังจากพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าศรีสุวัฒน์ พระราชบิดาที่สวรรคตเมื่อ2 เดือนก่อน จะสถาปนาให้เป็นราชินีหรือมเหสีอันดับหนึ่งต่อไป จากชายาที่มีอยู่5 องค์ แม่ของเจ้าจอมแพงกล่าวว่า ทรงมอบให้เจ้าจอมเป็นผู้ถือกุญแจหีบทรัพย์ส่วนพระองค์และดูแลเครื่องทรง พระกยาหารรวมทั้งกิจการฝ่ายใน ก่อนที่ฉันเดินทางกลับมาทั้งสองคนกำลังมีความสุขมาก แพนได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอเป็นภรรยาที่ดีเท่าๆกับเป็นนางรำ เมื่อบางกอกเดลิเมล์เสนอข่าวนี้ออกไปสำนักข้าหลวงฝรั่งเศสในพนมเปญ ก็เต้นผางสั่งมาทางกงสุลฝรั่งเศสประจำสยาม กงสุลที่สยามจึงโทรศัพท์ถึงบก.ฟรีแมนด้วยตัวเองว่า เรื่องที่คุณลงพิมพ์เกี่ยวกับกษัตริย์มุนีวงศ์นั้นผิดทั้งหมด พร้อมกับแจ้งว่า ผมกำลังจะส่งแถลงการที่เราร่างไว้แล้วไปให้คุณ ต้องการให้คุณตีพิมพ์แถลงการนี้ตามที่เราเขียน นับจากนี้ เราต้องขอให้คุณหยุดเขียนถึงเรื่องของพระองค์กับเด็กสาวคนนี้ เมื่อบก.ถามถึงเหตุผลที่ขอร้องไม่ให้เขียนกงสุลฝรั่งเศส บอกว่าเพราะทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระ หลังจากกงสุลวางสายไปไม่นานแถลงการก็มาถึงมีข้อความว่า ตามข่าวที่สถานกงสุลฝรั่งเศสได้รับจากเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจสูงสุดใน กรุงพนมเปญ ข่าวลือกับเรื่องที่จะมีการสมรสของพระมหากษัตริย์กัมพูชากับนางละครชาวสยามนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีความจริงโดยสิ้นเชิง จริงๆแล้วนางละครคนนี้ได้รับการว่าจ้างให้อยู่ในคณะนาฏศิลป์หลวงที่กรุงพนมเปญ และมีสถานภาพเช่นเดียวกับนางละครคนอื่นๆที่เป็นชาวกัมพูชา เราเดอะเดลิเมล์เสียใจอย่างยิ่งที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ บก.เอาคำแถลงการนี้ไปให้ผู้บริหาร คือกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เมื่อทรงอ่านแล้ว กรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์รับสั่งว่า ตามประเพณีของชาวสยามกับกัมพูชาแล้ว นางสาวแพนเป็นชายาของกษัตริย์มุนีวงศ์ ซึ่งพระองค์สามารถสถาปนาเธอเป็นราชินีได้ หากพระองค์มีพระประสงค์เช่นนั้น นายฟรีแมนยังได้ไปปรึกษากับเสนาบดีสยามอีกหลายคนด้วยคำถามว่า ทำไมฝรั่งเศสถึงต้องการปิดข่าวนี้ คำตอบที่เขาได้รับก็คือเสียงหัวเราะ อย่างไรก็ตาม ด้วยอำนาจแฝงบางอย่างทำให้บางกอกเดลิเมล ต้องลงแถลงการนี้แต่ได้ตัดประโยคสุดท้ายที่ว่าเรา เดอะเดลิเมลเสียใจอย่างยิ่งที่ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ออกไป หลังจากนั้นบางกอกเดลิเมลก็ยังส่งนักข่าวติดตามบิดานางสาวเพนแม้จะไม่มีข่าวเกี่ยวกับนางสาวเพน แต่สถานทูตฝรั่งเศสก็ยังไม่เลิกราออกแถลงการฉบับที่2อีกว่า กษัตริย์ศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์แห่งกัมพูชา ทรงไม่พอพระทัย และปฏิเสธข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไร้สาระจากการให้สัมภาษณ์ของบิดามารดานางสาวเพน จึงทรงบัญชาให้ส่งตัวนางสาวเพนกลับกรุงเทพมหานครทันที นางสาวเพนได้กลับมาถึงกรุงเทพมหานครในวันรุ่งขึ้น แต่ปฏิเสธว่าสมเด็จพระมุนีวงศ์ส่งเธอกลับมา บอกว่าเธอกลับมาเยี่ยมน้องชายที่กำลังป่วย พระองค์ไม่ต้องการให้ฉันออกมา พระองค์ทรงยินยอม ก็ต่อเมื่อฉันสัญญาว่าจะมาไม่กี่วันและจะรีบกลับไปหาพระองค์ ฉันยังเป็นชายาของพระองค์อยู่ บางกอกเดลิเมลได้พาดหัวข่าวนี้ว่า I am the Cambodia King's Wife ฉันเป็นชายาของกษัตริย์กัมพูชา สถานทูตฝรั่งเศสได้ตอบโต้ด้วยการออกแถลงการณ์อีก2ฉบับ แต่ส่งไปที่หนังสือพิมพ์สยามออฟเซิร์ฟเวอร์และบางกอกไทม์ ไม่ได้ส่งให้บางกอกเดลิเมล มีข้อความว่า เราได้รับแจ้งจากสถานทูตกงสุลฝรั่งเศสว่านางสาวเพนได้ถูกขับออกจากกัมพูชา ในฐานะบุคคลไม่เป็นที่พึงปรารถนา และเธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาที่กรุงพนมเปญอีก นายฟรีแมนยังเปิดเผยด้วยว่า นายเรมอนด์ บีสตีเฟนที่ปรึกษาชาวอเมริกัน ของกระทรวงการต่างประเทศไทยได้เรียกเข้าไปพบและถามว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมคุณถึงให้พื้นที่มากมายกับข่าวไร้สาระเกี่ยวกับนางละครกับกษัตริย์กัมพูชา ทั้งยังบอกเชิงสั่งสอนอีกว่า ผมเห็นด้วยกับทางฝรั่งเศสว่ามันไร้สาระมาก และคุณต้องหยุดตีพิมพ์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นข่าวของนางสาวแพงกษัตริย์มณีวงศ์ก็ค่อยๆหายจาก หน้าหนังสือพิมพ์แต่ก็มีปฏิกิริยาจากผู้อ่านบางกอกเดลิเมลได้ส่งจดหมายไปกองบรรณาธิการแสดงความขุ่นเคืองที่ฝรั่งเศสได้กระทำต่อสตรีชาวสยาม และเรียกร้องให้ฝรั่งเศสขอโทษนางสาวแพนที่กล่าวหาเธอว่าเป็นบุคคล ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของราชสำนักกัมพูชา ฟรีแมน ได้เขียนในหนังสือของเขาไว้ว่า นางสาวแพน เก็บตัวอยู่ในบ้านของบิดา มีเจ้าของวิกละครต่างๆมาเสนอค่าตอบแทนจำนวนสูงถึงคืนละ300 บาท เพื่อให้เธอไปปรากฏตัว ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวเทียบเท่ากับรายได้ที่เธอจะหาได้ในฐานะนางละครใน เป็นเวลาถึง1 ปีนะครับแม้แต่คณะละครเพลงต่างชาติที่กำลังแสดงอยู่ที่กรุงมะนิลายังติดต่อให้เธอเดินทางไปอเมริกา นางสาวแพน ได้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดด้วยเหตุผลว่า ฉันไม่ใช่นางละครอีกต่อไปแล้ว ฉันเป็นชายาของพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชา ฟรีแมนปิดบันทึกชะตาชีวิตซินเดอเรลล่าสยาม ในหนังสือของเขาไว้ว่า พระเจ้ามุนีวงศ์มองหาหญิงคนใหม่ ที่ทางฝรั่งเศสยอมรับมาเป็นราชินีของพระองค์ ท้ายสุดนางสาวแพนกลับไปใช้ชีวิตที่ไม่มีใครรู้จักเช่นเดิม เธอกลับไปเป็นนางละครร่วมคณะกับมารดาและบิดาที่ยังแสดงเป็นตัวตลกในคณะละครต่อไป หลังจากข่าวโด่งดังสงบลงได้2 ปี แพนเรืองนนท์ได้สมรสใหม่กับชายผู้เป็นนักแสดงด้วยกัน มีบุตรสาวคนหนึ่ง ซึ่งยึดกันเป็นนางละครเช่นเดียวกับแม่ และยาย แพนเรืองนนท์ เสียชีวิตเมื่อปี 2522 ขณะอายุได้ 65 ปี